มีคุณพ่อท่านหนึ่ง ขอชื่อสำหรับบุตรชายมาค่ะอาจารย์
ค่ะ คือ เรื่องของการตั้งชื่อนะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะถ้าจะเอาความละเอียดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในดวงชะตาตัวอย่างเนี่ยจะมีลัคนา จุดกำเนิดนะคะอยู่ที่ ราศีสิงห์ นะคือมีดาวเสาร์กุมลักษณ์แล้ววันที่เกิดคือวันพฤหัส
อืม
คนก็อาจจะสงสัยว่า กาลกินีกุมลักษณ์นะ
ค่ะ
ให้นึกถึงดวงชะตาของดวงประทีปที่ครูบาอาจารย์ท่านผูกเอาไว้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
คือดวงของชูชก
ค่ะ
นะคะดวงของชูชกมีลัคนาอยู่ที่ราศีตุล เกิดนะในตำราที่เขียนเอาไว้เนี่ยเป็นลูกคนที่ห้า
ค่ะ
นะเป็นลูกคนที่ห้า แล้วก็ ตั้งชื่อเนี่ยเสาเป็นกาลกินี
อืม
นะลูกสาวเป็นกาลกินีชื่อเดิมนะฮะ
ค่ะ
เสาเป็นกาลกินีชื่อเดิมก็ชื่องัว นะเป็นลูกคนที่ห้า
ค่ะ
ลัคนาอยู่ที่ราศีตุลมีดาวกาลกินีกุมลักษณ์
ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
คนโบราณก็ผูกเอาไว้ตั้งชื่อว่าชูชก
ค่ะ
เพื่อที่จะแก้ไขดวงชะตา นะให้ดาวจันทร์เนี่ยขึ้นมาแล้วเอาเสาเป็นสีกุมลักษณ์แทน
อืม
ทีนี้หลักของโบราณมีว่าไว้ว่าอักษรตัวแรกคือชาย
ค่ะ
อักษรตัวหลังคือหญิง
ค่ะ
ชูชกเป็นผู้ชาย คำว่ากอไก่เนี่ยมันเป็นอักษรตัวหลัง
ค่ะ
คุณนกลองออกเสียงคำว่าชูชกสิคะ
ชูชก
มันลงที่ชกถูกไหมคะ
ค่ะ
ตรงที่ชกเนี่ยกอเป็นตัวสะกด
ค่ะ
นะคะถ้าไม่มีกอมันไม่เป็นชูชก นะคะดังนั้นเนี่ยคือกอนี่คืออักษรดาวจันทร์แต่เป็นอักษรตัวหลัง
ค่ะ
ถ้าเป็นอักษรตัวแรกคือตัวชอช้าง
ค่ะ
สำหรับผู้ชายนะคะ
ค่ะ
โบราณอาจารย์ท่านเล่นทั้งสองตัวอักษรเลยทั้งพยัญชนะตัวแรกและตัวสุดท้าย
อืม ค่ะ
ที่เป็นตัวที่โดดเด่น
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเป็นอังคาร นะคือถ้าเป็น ดาวอังคารเนี่ยเสาก็เป็นเดช
ค่ะ
ถ้าเป็นดาวจันทร์เสาก็เป็นสี
ค่ะ
ทั้งเดชทั้งสีกุมลักษณ์
ได้หมดเลย
ค่ะได้หมดเลยก็เท่ากับทำให้อายุยืน
อืม อืมค่ะ
นะคะ กลับมาที่ดวงชะตาอันนี้เข้าชะตาที่ว่ากาลกินีกุมลักษณ์
ค่ะ
เราจะทำยังไงเพื่อที่ให้กาลกินีเนี่ยเป็นสี
ค่ะ
เราดูก่อนว่าเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ทราบว่าเป็นลูกชายคนที่สอง
ค่ะ
ได้ละดาวจันทร์ นะคะตำแหน่งดาวจันทร์เสาเป็นสี
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็มาตรวจดูเลยว่าดาวจันทร์มีความสัมพันธ์กับลัคนาขนาดไหนนะคะลัคนา 25 องศา ตามหลักของราศีของดาวกุมลักษณ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาจะนับว่าจากลัคนาถอยหลังไป 15 บวกไปข้างหน้า 15 จะได้ 1 ราศี
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกินเข้าไปถึงดาวจันทร์ ก็คือดาวจันทร์จะมีองศา 7 องศา
ค่ะ
ห่างกับลัคนาเนี่ยไม่ถึง 15 เท่ากับดาวจันทร์กับดาวเกตเนี่ยกลุ่มลัคนาอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะในขณะที่ดาวเสาร์ ที่กลุ่มลัคนาที่เราคิดว่ากลุ่มลัคนาเพียง 4 องศา
ค่ะ
ถอยหลังจาก 25 ไป
ค่ะ
15 ดาวเสาร์ไม่ได้กุมลักษณ์ อยู่ในภพวินาศ
อืม ค่ะ
จบ
อ๋อ
นะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่จบถึงแม้ว่าใครมาดูเราก็ยังบอกได้ว่า ก็นี่ไงดาวจันทร์น่ะกลุ่มลักษณ์นะแล้วเราถือว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาเป็นลูกคนที่สองดาวเสาร์ก็เป็นสี
ค่ะ ค่ะ
จะคิดทางไหน อาจจะมุมคนทักหรือมุมคนไม่ทักอาจจะมุมตามดวงชะตาจริงๆนะคะดวงชะตานี้ก็ได้ถูกอุ้มแล้วจากพระเคราะห์ที่เป็นสี
ค่ะ ค่ะ
ดาวบริวารกำเนิด
อืม
นะคะถือว่าเป็นดาวจันทร์นั้นเป็นหลักและเป็นลูกคนที่สองเอาดาวจันทร์นั้นชู
อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรีวัย
ค่ะ
ตรีวัยของเด็กแรกเริ่ม8ปีตกดาวศุกร์ถ้าสมมติตั้งชื่อเป็นดาวจันทร์ปั๊บทักษะมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ
ค่ะ
พอตั้งชื่อเป็นดาวจันทร์อาทิตย์จะเป็นกาลกินีแต่เขาเป็นเด็กผู้ชาย
ค่ะ
เอาไงดีนะคะ
อืม
ลัคนาราศีสิงห์อาทิตย์ก็จะต้องเด่น
ค่ะ
ลัคนาราศีสิงห์หรือลัคนาที่ตกธาตุไฟดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์จะต้องเป็นโดดเป็นเด่น
ค่ะ
ดวงใดดวงหนึ่ง
ค่ะ
ดวงผู้ชายนะคะทีนี้ดาวเสาร์ไม่เสียละเป็นสีถึงแม้ว่าจะถอยหลังไปเพียงเล็กน้อยแต่ก็มีรังสีเนี่ยถึงลัคนาอยู่ดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะดังนั้นเราก็ถือว่าดาวเสาร์ที่หมายถึงดาวผู้ชายไม่เสีย
ค่ะ
เป็นสีกุมลักษณ์นะคะส่วนดาวจันทร์เมื่อดาวจันทร์ถ้าเราตั้งชื่ออักษรของดาวจันทร์
ค่ะ
หรือความหมายของดาวจันทร์ตรีวัยตกดาวศุกร์ก็จะได้ความหมายของมนตรีด้วยทักษะ
อืมค่ะ
ทีนี้เอาไงล่ะถ้าเราจะตั้งชื่อเป็นลักษณะของ ดาวจันทร์ไปซะเลยเดี๋ยวมันได้ไม่ครอบคลุมนะคะ
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อเป็นสสิภพ
สสิภพอืม
ค่ะสสิ
สสิแปลว่าดวงจันทร์อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ จันทร์สาดส่องแผ่นดินที่มีดาวจันทร์ที่สาดส่องนะคะ
อืม
เขาเกิดขึ้น11ค่ำก็สอดคล้องกับดวงชะตานี่คือความสอดคล้องนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วสสิคือดาวศุกร์
ค่ะ
เมื่อเป็นลูกชายคนที่สองดาวศุกร์จะถูกกัน
อืม
นะคะก็ตรีวัยก็ลงดาวศุกร์อีกด้วยศุกร์อยู่กลางฟ้าขณะเกิดแม้ว่าจะเป็นประแต่มันมีข้อยกเว้นตรงที่ว่าดาวใดก็ตามขึ้นสู่อุตรกุรุทวีปนะอย่างดาวศุกร์เนี่ย
ค่ะ
หรือดาวเสาร์เนี่ยจะดาวเสาร์เป็นนิดเนี่ยถ้าขึ้นอุตรกุรุทวีปความเสื่อมมันลดลงอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
และมีคุณภาพเป็นมนตรีอย่างนี้ก็ถือว่าส่งผลและเป็นดาวกลางฟ้าด้วย
ค่ะ
นะคะก็ตั้งชื่อได้สสิภพและมีคำว่าสองนั่นเท่ากับว่าจันทร์กับศุกร์มีความอุดมสมบูรณ์ประกอบกับดาวจันทร์มีรังสีของกระดุมพีกระดุมพระมีความเป็นเศรษฐี
ค่ะ อืม ค่ะ
มั่งคั่งร่ำรวยอายุยืน
ค่ะ
มีความเจริญงอกงามส่วนดาวเกตเนี่ยมีการแก้อยู่แล้วก็อยู่กับดาวจันทร์แก้กาลกินีอยู่แล้ว
อ่า
ใครเห็นก็นึกรักเอ็นดูเพราะฉะนั้นเนี่ย หนูน้อยคนนี้เนี่ยใครเห็นก็นึกรักเอ็นดูกันไปหมดนะคุณอัญชิสาคงทราบนะใครๆเห็นก็อยากอุ้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เท่ากับดวงนี้ไม่มีกาลกินีแล้ว
อ๋อค่ะ
นะคะนี่ใช้ทั้งทักษะตรีวัยกลับมาดูดาวอาทิตย์ไปอยู่ซะที่ไหนซึ่งเป็นกาลกินีปรากฏว่าในดวงชะตาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง กัมมะอยู่กลางฟ้าเหมือนกัน ทำไมอาจารย์เอามาไว้กลางฟ้า เอาเป็นกาลกินีตั้งชื่อนี้นะคะอาทิตย์0 องศา ไม่ถึงกลางฟ้ากำลังยังไม่มี
อืม ค่ะ
อาทิตย์เกาะนวางที่เป็นอริของดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ไม่ทำอะไรที่ออกหน้าก็ใช้ได้คือจะมีเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
เหมือนกับว่าหลักของฟ้าที่บอกว่าคนนี้อย่าออกหน้า นะคะแต่สามารถที่จะทำงานเป็นบึกบึนเป็นชายแท้ได้ถึงแม้ว่าจะชื่อศศิภพก็ตามเพราะดาวเสาร์ดาวผู้ชายดีอยู่
อ๋อค่ะ อืมค่ะ อาจารย์ค่ะการที่ไปเกาะระหว่างอริสุขภาพจะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นสีของชื่อ คือไม่ว่าสุขภาพจะเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือมันจะมีจุดเสียเราจุดเสียน้อยที่สุด
ค่ะ
หาย
อืม
แล้วก็แข็งแรงที่สุดกระดูกแข็งแรืงเพราะดาวเสาร์นี่แหละค่ะ
อ มค่ะ อ๋อค่ะ
ที่เราทำให้เป็นสีด้วยชื่อนะคะแล้วก็ลักษณะเมื่อตรวจดูลักษณะนามนะคะและดูลักษณะที่ว่าขีดอาณาเขตขององศาลัคนาด้วย
ค่ะ
นะคะเท่ากับว่าสีห่อหุ้ม
เด็กคนนี้ไว้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ค่ะมีความรู้สึกแบบว่าถ้าเกิดผู้ใดที่มีความสนใจทางด้านโหราศาสตร์มาฟังอาจารย์แต่งตั้งชื่อเด็กอย่างนี้นะคะต้องคิดหนึ่งแล้วว่าเรามองได้อย่างรอบคอบเหมือนอย่างที่อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดูหรือเปล่าต้องขอขอบคุณอาจารย์สำหรับรายละเอียดวันนี้มากเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ได้เห็นความพิสดารที่อาจารย์แอนใช้หลักโหราศาสตร์ในการตั้งชื่อแล้วนะคะ ในเดือนมกราคมอาจารย์แอนจะเปิดคอร์สพิเศษพยากรณ์ดวงเมือง ขอเชิญทุกท่านที่สนใจในหลักโหราศาสตร์ไม่ว่าท่านจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ก็ตาม ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้จะได้เห็นว่าอาจารย์ใช้ความพิสดารในทางโหราศาสตร์พยากรณ์ดวงเมืองอย่างไร สำหรับวันนี้สืบสานศาสตร์โบราณต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ